วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 โมง 30 นาที นายรัฐพล นราดิศร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพะเยา เป็นประธานพิธีอัญเชิญเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด โดยมีว่าที่ร้อยตรีกรกฎ ประเสริฐวงศ์ ปลัดจังหวัดพะเยากล่าวรายงาน ณ ห้องรับรองชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดพะเยา เนื่องด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดส่งเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่ง หรือมีผู้ที่เข้าดำรงตำแหน่งแทนผู้เกษียณอายุราชการ หรือมีผู้ที่ไม่เคยได้รับพระราชทานเข็มรับเข็มพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 3 รายดังนี้ 1. นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา 2. พลตำรวจตรีพิทักษ์ นาสมวาท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา 3. นางสาวนิรดา อ่อนน้อม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน